ใครจะไปเที่ยวลาวใต้นะคะ แพตตี้แนะนำการเดินทางด้วยวิธีนี้ค่ะ สะดวกมาก เริ่มต้นกันที่บขสอุบลนะคะ ซื้อตั๋วรถราคา สองร้อย บาท เราก็จะสามารถนั่งยาวๆไปจนถึงปักเซได้โดยที่ไม่ต้องต่อรถหลายต่อเลยค่ะ แต่วิธีนี้นะคะเฉพาะคนที่มีพาสปอร์ตเท่านั้นนะ ระหว่างรอรถมานะคะ เราก็ไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งเว้ย เจ้าของร้านเขาน่ารักมาก เนี่ยเนี่ยน้องคนเนี้ยแพตตี้ซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องเขาว่าแถมขนมปังกระเทียมมาให้ด้วย ขอบคุณนะคะไปอุดหนุนน้องกันได้นะ
ไอ้นี่ มาที่เพจเลยนะ แม่ค้าน่ารักมาก
อ่ะ ได้เวลาขึ้นรถค่ะ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าบนรถเนี่ยมีห้องน้ำชักโครกโถฉี่อ่างล้างหน้าครบ และนี่เลยค่ะ มีที่ฉีดก้นด้วย สุดยอด ห้องก็จะแคบๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าลองหมุนหุ่นตัวให้ดูมันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าเออตี้ตัวเล็กด้วยแหละ พอมาถึงด่านนะคะ เราต้องลงจากรถเพื่อไปทำเรื่องข้ามแดนกันค่ะ เราก็จะเจอกับเนี่ยค่ะ พี่ๆนักขาย ขายซิมแลกเงินอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็แนะนำให้ทำทุกอย่างจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดินผ่านด่านตมไทยออกมานะคะ ก็จะเจอกับอุโมงค์ที่จะพาเราเดินเท้าข้ามไปยังประเทศลาวค่ะ พอเราเข้าด่านตมลาวมานะคะ เราก็จะเจอกับตลาดย่อมๆที่มีหนังควายตากแห้งขาย
อุ้ยจริงๆยังมีขนอยู่เลย
ใครเคยลองกินบ้างอะคอมเมนต์บอกหน่อยสิ จากนั้นเราก็จะกลับขึ้นรถคันเดิมนะคะ เราก็เดินทางต่อจนมาถึงเมืองปักเสประเทศลาวเบ็ดเสร็จสามชั่วโมงครึ่งจากอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวแพตตี้ต่อรถคันจิ๋วนี้ไปหาโรงแรมก่อนนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ